ศุภฤกษ์สิงหาทวาทศ ราชปนต น้อมเกล้าเฝ้าอธิษฐาน ทูลทวยไทยทั่วฟ้าสุธาทาน ดลบันดาลมงคลมิ่งสิ่งดีงาม น้อมถวายแด่พระแม่ชนทั้งชาติ สมเด็จพระบรมราชินีนาถแห่งสยาม ทรงเกษมสำราญทุกโมงยาม ประดับด้าวมาตุคามแห่งแผ่นดิน พระเกียรติยศเจิดแจรงแจ้งประจักษ์ ราชจงรักภักดีมิรู้สิ้น พระกรุณาธิคุณล้วนยนยิน ทั่วธานินราชแซ่สองพระพรชัย ประทับเด่นเป็นมิ่งมิตรแด่ล้นเกล้า มหาราชพระผ่านเผ่าปัจจุสมัย เทพสถิตถวายจตุรพิธพระพรชัย พระโศกไซขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมบัติปิยะทับทิม ผู้จัดการฝ่ายขายและบริการลูกค้าภูมิภาคที่ 3.2 พร้อมคณะผู้บริหารผู้ปฏิบัติงาน บริษัท ทีโอที จำกัดมหาชน